สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันหลายวันนะคะ พอดีช่วงนี้ไปอบรมนอกสถานที่ค่ะ กลับบ้านดึก ก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะคะ วันนี้ก็ จะกินดึกนิดนึงเนาะ เพิ่งกลับมาถึงบ้าน
อืมเดี๋ยวนี้เอาใจหลานด้วย
มียำค่ะ วันนี้เป็นยำทะเลนะคะ แบบใส่ปลาร้าซื้อมาจากที่ทำงานค่ะ
อืม
ไม่ได้ทำเอง ก็จะออกเค็มๆนิดนึงอ่ะ อืม มีปูม้านะคะ มีหอยแครง มีไข่ปลาหมึกแล้วก็มีแมงกะพรุนค่ะ ปูม้าตัวเล็กค่ะ เขาขายตัวละยี่สิบ แบบมีไข่ ขอโทษก้อมผิด ผักก็มีนะแต่ไม่เอามากิน
อืมยูลาร้องเพลง
อือหือ ปลาโกเหรอ งั้นขอเล้งไว้ดิ
อืม มานี่ลูกอ่ะ อืม ดูที่อันเนี้ยอันนี้ชื่ออะไรนะ เนี่ยชื่ออะไรต้นกล้า
มิว่ามันออก
ต้นกล้าต้นกล้ามากิน
งั้นหน่อยมิว่ามันออกจะเค็มนิดนึงนะเล้ง
ต้นกล้า ต้นกล้าจ๋า
อ้าวแล้วอันที่มิวกินเหลือไว้อ่ะ
จะได้ไหม
บ้านไหนเปิดเพลงป่ะ ได้ได้ยินป่ะ นะแสดงว่ามีคนเปิดเพลงใช่ไหม คือว่าหูเพี้ยน อ๋อซอสพริกนี่หว่า
อืมสมนะ
อืม อร่อย แต่ว่าเค็มปลาร้าไปหน่อย
ลูกว่า ลูกว่าเขาทาง คุณยายาอะไรคุณแม่ตอนไหนครับ
สุดท้ายก็ได้อยู่ด้วยกันกับหลานแล้วเนาะแต่แม่มันอาจจะโดนจับหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่า
เออสุดท้าย เออตอนนี้รักหลานแล้ว
มันก็
เอาขนมอะไรมาให้หลานกิน
งั้นของทิชชู่บ้างเลย
นั่น ทำหลานฉันเบาๆหน่อย ดูแม่มันทำไปชดไง ยิ่งทำใส่หาง จ๋า หมาของใครเฮ้ยหมาของใครเนี่ย หมาดื้อๆมึนๆของใครเนี่ยเว้ยดูทำปาก
เค็มเค็มแบบนี้โรคไตถามหา
เออ เออรู้ตัวกินเค็มอ่ะกินรสจัดๆอ่ะ
ก็อ้าว ก็เขาทำมาให้แบบนี้เนาะ
กินรสจัดๆอะไรก็เค็มอะไรก็เค็ม
เขาใส่ปลาร้ามาอย่างหนักหน่วงอะร้าน ถ้าลดปลาร้าลงกว่านี้จะอร่อยมาก
เกิดเรื่องเกิดเรื่อง เฮ้ยโฆษณาอะไรเรื่องเกิดเรื่องเกิดเรื่องเกิดเรื่องแล้วฟ้าใสฟ้าใสกับอันจันต่อยกันแล้วเฮ้ยต่อยกันแล้วไอ้หน้าตักตักไอ้หน้าตักตัก
ไม่ชอบกินมัน
หน้าตักตัก
ตรงมัน
เฮ้ยหน้าตักตักของใครอุ้ย
แกะออกเขาล้างสะอาดหรือเปล่า
นี่แมงเต่า แมงเต่า เอ็นทีวันเอ็นทีวันหมานอนนานแล้ววันเนี้ยนอนช้า กินข้าวเที่ยงเสร็จบ่ายโมงครึ่งนอนไปนอน ไปนอนตื่นสี่โมงอย่างนี้มาเนี่ย ตื่นสี่โมงตื่นมาก็อาบน้ำอาบน้ำก็เล่นพักหนึ่งก็กินข้าว ปันปันอยู่ไหนปันปันอยู่ไหน ผ้าปูที่นอนเอามาปั่นแล้วนะ เยี่ยวจนเปียกกางเกงก็เปียกนอนหลับปุ๋ยเลย
อืม
เอาผ้าเอาแพมเพิร์สไปเปลี่ยนให้ก็ไม่ตื่น เออขนาดเอาแพมเพิร์สไปเปลี่ยนก็ไม่ตื่นอ่ะ
อืม
ลูกชายตลก ไอ้ตลกไอ้ไอ้ชื่ออะไรวะเซินยิ้มอ่ะ อ่าขี่บิ๊กไบค์ชน โอ้ก็เปิดสิลูกก็เปิดไฟสิคะ เปิดไฟเดี๋ยวแล้วก็ขี่รถลงมา หมาเอาขนมมายัดปากมัวแต่ดูหนัง เอามายัดปากแกทำไมขนมอ่ะเนี่ย เอามาจากไหน ขนมตาลเนี่ยเอามาจากไหนเหรอ
ที่เขาโยนไว้ข้างล่างอย่างไง
เออ เร็ว อืม
มดขึ้นโต๊ะเยอะเลย เอาแล้วป่ะเห็นมอง อยากกินอะไรบ้าง
อะไร
นี่อ่ะนี่
อ่ะแกะแกะแกะ อืม อืม
อืม ไม่คุยกับใครล่ะ
ไปเอากล้องวงจรปิดไปเป็นหลักฐานที่ฟ้าใสเป็นคนเอายาวาง วางยาอีวางยาอี ย่องเว้ย
อืม
อืม อืม มันจะไม่ยอมให้ไม่ยอมเปิด
มันก็พูดไปนั่นแหละถ้าเป็นคดีขึ้นมา
เออมันไม่น่ามันไม่น่าห่วงนะกล้องวงจรน่ะ
ถ้า ถ้าเกิดเป็นคดีขึ้นมาเอาใบแจ้งความไปเอาได้
อืม
ถ้าเกิดเขาไม่ให้เนี่ย ฟ้องร้องร้านได้ด้วย ถือว่าร่วมกันปกปิดอ่ะ
โอ้ย <laughs> เรียนแบบพ่อเหรอลูก
เรียนแบบพ่อเลย ลุงลุงข้างๆบ้านนี่ไอมันไปเรียนแบบเขาเขาหัวเราะได้เลย เฮ้ย
มันเป็นวัยของมันปะหน่อย
น้อยๆหน่อยนะ
มันเป็นวัยของเด็กหนึ่งถึงสองขวบ
เออ
อืมเดี๋ยวก็ไอจริงอ่ะลูก
ไม่เอาลูกมันแหกคอนะไม่เอาทำมาบ่อยมันแหกคอมันแห้ง
เรา เราพูดเขาจะทำเป็นต่อต้านทุกอย่าง ตอนเนี้ยอยู่ในวัยตอนเนี้ย
นะคะของกินแก้เผ็ด อื้อหือ ท้องแน่นมากอ๋อต้นให้หมดอ่ะ โอเคค่ะทุกคนอิ่มแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ